สวัสดีครับผม นายกิตตินกังวลทน หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ เราจะมาคุยเรื่องคำสั่ง move นะครับ โดยอันแรกนะครับจะเป็น move move register to register นะครับ เราจะให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ move register to register แล้วก็ constant to register เป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ memory to register เป็น หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ register to memory เป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โดยที่คำสั่ง move อันแรกนะครับ ก็ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ โดยที่ อาร์ หนึ่ง ผมจะให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง ให้เป็น หนึ่ง ศูนย์ นะครับ P คำสั่งจาก พี ซี นะครับ จะเข้ามาตัวที่ตัว ไอ อาร์ แล้วก็จะสั่งให้ตัวของ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง move ค่าของมาที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ โดยที่ อาร์ สอง ก็ยังเป็นค่าเดิมอยู่นะครับ ต่อต่อมาเป็น move constant to register นะครับ เป็นคำสั่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ โดยที่นี้จะมีพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าในตัว สอง บิตท้ายนะครับ มันรับได้แค่ สอง บิต แต่ตัว ห้าห้า เอช มันมีค่า แปด บิตนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง เราก็ต้องใช้ตัว เราก็ต้องให้มันเป็น don't care นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ตัวสั่งมาปุ๊บเข้าตัว ไอ อาร์ เก็บคำสั่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เก็บดูพวกคำสั่งตรงนี้นะครับ เก็บพวกคำสั่งตรงนี้ แล้วก็จะใช้ตัวของ temporary temporary memory นะครับ ในการเก็บข้อมูล ตัวหนึ่งเก็บได้ แปด บิตนะครับ แล้วก็นำปื๊ดแล้วก็เข้าไปที่ อาร์ หนึ่ง ครับ move move ตัวของ memory to อาร์ หนึ่ง ครับ เราก็จะมีตัวของ memory ตัวหนึ่งครับผม เป็นตัวเนี่ย memory ตัวหนึ่ง เราก็จะส่งค่าเป็น memory หนึ่ง สอง สาม สี่ h มาด้วย ad address bus นะครับ ด้วย address ปึ๊บมาที่ data แล้วก็ด้วยความที่อันเนี้ยรองรับได้แค่ แปด บิตนะครับ เราเลยต้องแต่ไอตัว memory นะครับ มีทั้งหมด สิบหก บิตนะครับ เราเลยต้องใช้ temporary สอง ตัวนะครับ temporary memory สอง ตัว ซึ่ง ถ้าเราเอา memory เราก็ต้องไปเรียกมาจากเราต้องใช้ตัว เอ ดี อาร์ นะครับ เพื่อใช้เรียก memory นะครับ เพราะว่าตัว พี ซี มันเก็บได้แค่ แปด บิตนะครับ เราเลยต้องใช้ตัว A D R เพื่อให้มันเป็นไม่ใช่ตัว P C นะครับ มันจะการทำงานของมันอะปกติมันจะค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ย ถ้าเราใช้เป็นตัว Memory หนึ่ง สอง สาม สี่ H นะครับ จากเริ่มแบบอย่างเช่นแบบเริ่มนี้ปุ๊บหนึ่งสองใช่ไหมครับ แล้วก็ปกติต่อไปคือตรงนี้เป็น don't care ปุ๊บตอนบรรทัดที่สามก็จะเป็นอันนี้ปุ๊บ แต่พอเราจะไปเอาค่า Memory ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ H ตัวกันนี้จะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับทำให้มีปัญหาก็เลยต้องใช้ตัว A D R ครับ เพื่อเป็น address เพื่อไปเอาค่าจากตัว Memory แล้วก็เอา Data ลงมาที่ตัว อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อไปเป็นตัว register to memory นะครับ ก็คือ สิบเอ็ด นะครับ โดยที่ตัวนี้ก็คือการเอาค่าของ อาร์ หนึ่ง ครับ เข้าไปใน memory ก็คือ ใช้เป็นตัว ใช้ก็จะใช้เป็นตัว A D R เหมือนเดิมครับ ก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ write ลงไปในตัว RAM นะครับ ประมาณนั้นครับ